อุเชษเรือกำลังจะจมอย่างเงี้ย
ครับ
คนอยู่ในเรือเนี่ยควรทำยังไงครับ
ก็คือตัวแรกคือหนึ่งสติหายใจลึกๆนะครับหายใจลึกๆออกจากตัวเรือได้ไหม
อืม
ถ้าออกได้เราก็รีบคว้าเสื้อชูชีพก็คือเราก็โดดลงจากเรือ
อ่าฮะ
ฮะ
กระโดดลงเลยเหรอ
ซึ่ง ใช่ครับว่าลงน้ำสุดท้ายตอนที่เรือจมเนี่ย
อ่า
ครับ
เราจะถูกดูดจมลงไปด้วย
ผมกระโดดลงจากเรือแล้วผมต้องว่ายไกลขนาดไหนอะถึงจะปลอดภัยครับครูครับมันจะไม่โดนดูดลงไปเนี่ยฮะ
ครับ สมมติว่าขนาดเรือนะครับ10 เมตรเราก็ห่างกันรัศมีของวงกลมมาเนี่ยรอบตัวเรือให้10 เมตร
แต่หนูก็อยากรู้ว่าหนูจะต้องกระโดดท่าไหนถึงจะเรียกว่าถูกต้อง
ครับ
อ่า
นะครับการกระโดดที่ออกจากตัวเรือคือให้พ้นจากตัวเรือขอบเรือเพราะว่าถ้าเราลงอยู่ข้างเรือเนี่ย
มันจะอันตรายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าจะมีคลื่นซึ่งจะไปกระแทกกับตัวเรือ
ค่ะ
อ่าฮะ
จมน้ำอีก นี่เราต้องเป็นการกระโดดที่จะก้าวออกไปข้างหน้าให้ไกลขาครับกางแขนครับลง
โอเค
อ๋อ
ตัวจะไม่จมลงมากและอีกท่าหนึ่งนะครับเป็นการกางแขนเหมือนกันครับแต่ใช้ส่วนหน้าอก
กางแขน
เดี๋ยวมาท่าซูเปอร์แมน
ครับแล้วก็ไปได้เลย
อุ้ย
อ๋อ
คือว่าถ้าเรือพิมพ์สูง
ครับ
ก็ต้องเลือกท่าที่เหมาะสมเพราะว่าลงท่านั้น จุกครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าท่าที่ปลอดภัยที่คนสามารถทำได้ก็คือใจแอน
ชุดตาแอน
เราจำลองมาให้ดูเลยว่าที่เราบอกกันว่าเวลาเรือคว่ำปุ๊บเนี่ย
ครับผม
ใส่เสื้อชูชีพแล้วดูดิว่าจะมีปัญญาว่ายรอดออกมาไหม อ้าวไป
เดี๋ยวผมจะออกคนแรก 1 2 3
เอาละครับคุณโจ๊กกำลังจะทำการทดลองเป็นคนแรก คุณโจ๊กจะลองมุดลงไป แล้วดูซิว่าจะออกมาได้หรือไม่
ไปครับ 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 ไป ไปครับ
โจ๊กมุดออกมาไม่ได้
หัวผมติดครับ
ทีนี้เราควรต้องทำไงอะครับ
ถอดเสื้อชูชีพครับ
เราจะทิ้งเสื้อชูชีพไว้ในนี้เหรอครับครูครับ
ครับเราจะทิ้งชีวิตหรือทิ้งชูชีพครับ
สังเกตเห็นอะไรกันไหมครับ คุณลิตากำลังจะจมน้ำจริงๆซะแล้ว
อันนี้เรานะครับถอดชูชีพไปก่อน
ถอดแต่เสื้ออะไรตรงข้างล่างไม่ถอดวะอ่ะตาลิต้า
ตอนนี้ลิตาว่ายออกมาเป็นคนแรก ดูซิว่าจะทำได้ไหม ลิตาดำออกมาได้สำเร็จจริงๆครับ
มาแล้ว นะครับ นะ